Salmon Podcast มันสดอร่อย
Wonderfool
อัศจรรย์ความโง่ เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wonderfool อัศจรรย์ความโง่
เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์ค่ะ
วู้วันนี้นะคะเราก็ถึง อี พี ที่
สิบเอ็ด แล้ว
แนะนำตัวก่อน
อ๋อ เออ ลืม สวัสดีค่ะ วีวันค่ะ
สวัสดีค่ะ สแตมค่ะ
พลอยค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในหมวดของพืชแล้วเนาะ
ใช
เออ
อี พี สิบ่เอ็ด
ใช่ ทำไมเราถึงเลือกหมวดนี้กันมาคะ
สาเหตุก็คือ ไม่มีอะจริงๆมีอะ <laughs> ก็มันเป็นหมวดที่สร้างสรรค์นะเรียกได้ว่าสร้างสรรค์ละ
อ่า
อืม
กัน
ใช่ รู้สึกว่าหมวดนี้ก็มีประเด็นเยอะอยู่เนาะ
อ่า
ใช
แบบว่า
ใช่
่
คือตอนแรกที่เลือกมาเหมือนจะแบบ
ใช่
เอ้ย มีแค่แบบ เราพอพูดถึงเรื่องพืชอะ เราจะนึกถึงแบบต้นไม้อะ แบบ
อืม
เออ แบบ
อืม
เขียวๆเต็ม
ต้นเขียวใบเออราก
ใบหญ้าอะไรเงี้ย แต่ที่จริงพืชอะมันก็รวมถึงแบบของที่เรากินด้วย
เออ ใช่ พวกผักผลไม้อะไร
อืม
อ่
ถูกต้อง
อย่างงี้
าซึ่งมันมีอะไรน่ารู้มากกว่าที่คิด
อืม
อืม
ถูกแหละ ถูกต้อง
และตอนนี้ อี พี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็เป็นคิวของดิฉันเองนะคะ
วู้
เอางี้ก่อนที่จะเริ่มการขอเกริ่นก่อน ขอถามทุกคนก่อนเอางี้
ค่ะ
ทุกคนพูดภาษาอังกฤษกันได้ไหมคะ
เฮ้ย I can speak English
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะอันไหน อย่างสีเหลือง
<laughs>
Yellow
Yellow
มะม่วง
Mango
mango
จบแล้วจบแล้วตอบนี้
<laughs>
ตอบตอบนี้จบแล้วเพราะว่าวันนี้เราจะพูดกันเรื่อง mango กัน นี
เฮ้ย
่
อืม
เฮ้ย create ว่ะ
แน่นอน ขอบคุณมากทุกคน
เป็นการเข้าหัวข้อที่ดี
ก็คือ อ่ะใช่
ครับ
ก็คือมะม่วงใช่ไหมเป็นที่รู้กันว่ามันเป็นผลไม้ที่มีความสำคัญกับประเทศไทยเราเป็นอย่างมาก เพราะว่านอกจากที่เราจะกินกันอย่างแพร่หลายแล้วเนี่ย ไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกมะม่วงรายใหญ่ของโลกด้วย ก็คือถ้าพูดถึงมะม่วงในประเทศไทยใช่ไหมหลักๆก็จะมีด้วยกันสามแบบ แบบแรกคือแบบกินดิบ ก็คือพวกมะม่วงมันมะม่วงเปรี้ยว แบบกินสุกก็คือจะมีผลสีเหลือง แล้วก็แบบแปรรูปก็จะเป็นพวกมะม่วงกวนมะม่วงดองมะม่วงแช่อิ่มแล้วก็อีกหลายอย่าง แต่จากสามอย่างที่ว่าวันนี้คือส่วนตัวชอบกินมะม่วงสุกที่สุดแบบถ้าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงคือแบบอืม
อุ๊ย The best
ราดน้ำกะทิอืม
อืม
อืม
ปกติ
หิวเลย <chuckles>
ปกติทุกคนชอบกินแบบไหนกันดิบสุกแปรรูป
เราชอบแบบสุก
สุกเหมือนกัน
แล้ว เราก็แบบจิ้มกับน้ำปลาหวาน ครับ <chuckles>
แล้วคุณล่ะครับ
เราชอบแบบข้าวเหนียว เออ ข้าวเหนียวมะม่วงเหมือนกัน ไม่ค่อยชอบกินมะม่วงเปรี้ยวเท่าไร
เหมือนกันเหมือนกัน
อืม มันแบบ เขาเรียกอะไร มันเข็ดฟันอะ
อ่า เออใช่
เออ
get feel
อืมซึ่งแบบใดๆก็ตามไม่ว่าเราจะกินมะม่วงกันแบบไหนใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นเนี่ยมันก็มีแต่สีเขียวหรือไม่ก็แบบถ้าสุกหน่อยก็สีเหลืองอะไรเงี้ย แต่ทำไมเราไม่เคยเห็นแบบมันเป็นสีม่วงอ่ะ มันก็เลยนำไปสู่คำถามของเราที่ว่าทำไมเราถึงเรียก ผลไม้สีเขียวเหลืองเนี้ยว่ามะม่วงทั้งๆที่มันไม่ได้มีสีม่วงซะหน่อย
เออว่ะ
ก็จริง
เออ อ่ะอันนี้ก็ต้องขอย้อนกลับไป พูดเรื่องคำศัพท์สมัยโบราณยุคสุโขทัยกันก่อนก็คือคำว่ามะม่วงเนี่ยจริงๆมาจากคำว่าหมากม่วงคือไม่ใช่แค่มะม่วงด้วยนะแต่ว่าพืชผลส่วนใหญ่ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ามะเป็นคำที่กร่อนเสียงมาจากคำว่าหมากซึ่งปรากฏหลักฐานอยู่ในหลักศิลาจารึกยุคสุโขทัยโดยเรียกมะม่วงว่าหมากม่วงมะพร้าวว่าหมากพร้าวซึ่งจริงๆคำว่าหมากเนี่ยมันจะหมายถึงลูกไม้หรือว่าผลไม้อะไรอย่างนี้ก็คือทำให้ผลไม้หรือผักบางชนิดใช้คำขึ้นต้นว่าหมากหรือมะในปัจจุบันคือก็ถือเป็นการตอบคำถามไปอีกข้อนะว่าทำไมผักผลไม้บางชนิดถึงขึ้นต้นด้วยคำว่ามะ ทีนี้พวกผลไม้เนี่ยนอกจากมะม่วงแล้วก็จะมีพวกมะละกอมะยมผักก็จะมีมะนาวมะเขือใดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใครคิดคำพวกมะผลไม้ผักผลไม้อะไรออกอีกไหม
มะเฟือง
มะระ
มะไฟ
อืมอืมอืม
มะกรูด
มะนาว
มะพร้าว
ส้ม
ส้ม
ส้มโอ
โอ
เออ
ฟักแฟงแตงโมชัยโยโหยี่
<laughs>
ครับ
ไปเลยตอนนี้ โอเค จริงๆคำว่าหมากอ่ะคือมันไม่ได้หายไปเลยเพราะว่าภาษาถิ่นของไทยเราเนี่ยอย่างเช่นภาษาอีสานก็ยังมีการใช้คำนี้อยู่ จากเว็บอีสานหนึ่งศูนย์แปดอ่ะเขาบอกไว้ว่าภาษาอีสานจะมีการใช้คำว่าบักหรือว่าหมากในการเรียกชื่อผลไม้อย่างเช่นบักหุ่งหรือหมากหุ่งเรียกมะละกอแล้วก็มะม่วงเนี่ยจะเรียกว่าหมากม่วงหรือว่าบักม่วงด้วย
อืม
แต่ว่าไม่ว่าจะขึ้นต้นด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็มักจะมีคำว่าม่วงพ่วงท้ายเสมอใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นภาษากลางหรือภาษาอีสาน หรือภาษาเหนือภาษาใต้ก็ตามเพราะว่าภาษาเหนือก็จะเรียกมะม่วงว่าบะม่วงแล้วก็ภาษาใต้ก็เรียกว่าลูกม่วงอยู่ดี เราก็เลยไปอ่านความเห็นของชาวเน็ตไปเจออันนึงมาเขาบอกว่าที่คนโบราณเนี่ยเขาเรียกว่ามะม่วงอ่ะเพราะว่า มันไม่ม่วงไง แบบออกแนวแบ๊วอ่ะแบบ
อ๋อ
มะม่วงนะอะไรอย่างเงี้ย
มะม่วง
เออ
มะ ไม่ได้ม่วง
มามาได้ม่วงนะอย่างเงี้ย
เออ
มะม่วง
ลองเดาเล่นๆได้ไหมอะทำไมต้องเป็นแบบม่วง
หรือเมื่อก่อนมันสีม่วง
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันก็แบบพัฒนามาเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออ
คิดไม่ออกอะ
ไม่น่า
ไม่รู้เลยอะว่าทำไม
แต่ตอนแรกอะที่แบบ discuss คำถามนี้กันอะ แล้วก็แบบมะม่วงก็ มะ มะม่วงไง แบบเออ แบบไม่ม่วง <chuckles> เออ
ก็ไม่ม่วงไง คือไม่ใช่แค่วีวันที่คิดอย่างนี้ด้วยคือไปเจอคนในเน็ตคิดอย่างนี้เต็มหมดเลย
เออ เออตลกดี
งงมาก
อะ
ก็คือจริงๆแล้วอะ ในเว็บ บี บี ซี เขาได้ให้ข้อมูลไว้ว่ามะม่วงเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากเชิงเขาหิมาลัยในอินเดียแล้วก็ในเมียนมาด้วยแต่ว่าการเพาะปลูกมะม่วงครั้งแรกเนี่ย ถ้าเกิดแบบที่มีหลักฐานคือมีมาตั้งแต่ ห้าพัน ปีก่อนอยู่ทางบริเวณตอนใต้ของอินเดียเมียนมาแล้วก็หมู่เกาะในทะเลอันดามัน สาเหตุที่เรียกมะม่วงว่ามะม่วง ก็เพราะว่า มะม่วงที่มาจากอินเดียในสมัยก่อนเนี่ยเป็นสีม่วงจริงๆเขาก็เลยตั้งชื่อตามที่เห็นแบบก็เลยทำให้คนไทยตั้งว่าเป็นหมากม่วงหรือว่าผลไม้สีม่วงนั่นเองนี่
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้เก่งเฉย
เฮ้ย จริงเหรอ
เก่งเฉย
เฮ้
คือนี่กำลังนึกภาพแบบมะม่วงสีม่วงอยู่
ย
ซึ่งแบบดูเป็นไปไม่ได้อะ
<chuckles>
เอาจริงๆคือนอกจากนี้มันยังมีหลักฐานอีกหนึ่งข้อคือจากกาพย์ห่อโคลงนิราศทานโศกของเจ้าฟ้ากุ้งคือเขียนไว้ท่อนหนึ่งว่า
อืม
มะม่วงไพรใบอ่อนมีคิดผ้าสีม่วงอ่อนแทนเป็นการอธิบายสีของใบอ่อนของมะม่วงอะว่าเป็นสีม่วงก็คืออย่างที่ทราบ กันว่านิราศเนี่ย ให้น้องแต้มอธิบายดีกว่านิราศคืออะไร
นิราศก็คือ มันก็เป็นเหมือนเป็นคำประพันธ์ประเภทหนึ่งที่แบบว่าใช้ในเรื่องของการแบบเดินทางแล้วก็การจากคนที่รักไปอะไรอย่างงี้
อะฮะ
อืมเอกไทยเอกไทย
อุ๊ยเก่งมาก เออ
เอา
อย่าอย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวัง
ก็คือตามนั้นแหละก็คือเขาจะพรรณนาถึงเรื่องการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสิ่งข้างทางอันนี้
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดอีกข้อสันนิษฐานนึงว่า เออหรือว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยเรียกมะม่วงว่ามะม่วงเพราะว่าเห็นสีใบของมะม่วงอ่ะแบบในป่าอะไรเงี้ยว่าเป็นสีม่วงหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าส่วนตัวเราอ่ะเรามองว่า มะม่วงที่แบบมีผลเป็นสีม่วงจริงๆจากอินเดียมันน่าจะแบบ make sense มากกว่าเพราะว่ามันแปลตรงตัวเลยอะมะม่วงก็คือแบบผลไม้สีม่วงใช่ไหมหมากม่วงอะไรเงี้ย
อืม จริง
แล้วก็ทำให้เกิดข้อสงสัยต่อไปว่า อย่างภาษาไทยใช่ป่ะเราตั้งชื่อตามสีที่เห็นแต่ว่าทำไมภาษาอังกฤษถึงเรียกมะม่วงว่า mango
เออ จริง เป็นแบบ มังกว่า
มะเอ้ยอะไรภาษาจีนเหรอ
<laughs> เออ
เป็นคนจีนเหรอ
ใช่ เหมือนแบบว่าตอนนั้นที่เรียนจีนก็แบบ เอ๊ะ หมังกัว คือมันก็แบบมาจาก mango เลย เลยอืมแล้วทำไมเราไม่เป็นแบบ
อ่าใช่ใช่
มะกวง
มา
มะกวงเฮ้ย
มึงเป็น
ไปไปไกลละ
แบบบัญญัติศัพท์แล้วเหรอ
ไม่รู้ <laughs> อ่ะต่อเลย
โอเคก็คือชื่อ mango เนี่ยต้นกำเนิดมาจากภาษาทมิฬซึ่งเป็นคำว่ามังเคซึ่งเป็น เกิดขึ้นเมื่อพ่อค้าชาวโปรตุเกสท่านหนึ่งได้เข้าไปค้าขายทางตอนใต้ของอินเดียทีนี้ก็เลยมีการปรับคำนี้เป็นคำว่ามังกา แต่ว่าต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก เนี่ยก็ได้มีพ่อค้าชาวอังกฤษเข้าไปค้าขายกันที่ตอนใต้ของอินเดียเหมือนกันเขาก็เลยได้ปรับคำนี้เป็นคำว่า mango หรือเป็นคำที่ใช้กันในปัจจุบันนั่นเอง
อืม
ทีนี้เราไปเจอข้อมูลน่าสนใจอันหนึ่งมาจากเว็บ The Mango Factory คือเขาประดับยศมะม่วงไว้ว่าเป็น King of Fruit หรือว่าแบบราชาของผลไม้คือเราก็เลยงงเว้ยว่าแบบเอ้าปกติมันต้องเป็นทุเรียนใช่ไหม
เออใช่ใช่
แบบ อย่างประเทศเรามันทุเรียนแน่นอนอยู่แล้วก็เลยไปหา
ใช่ใช่
อา
ข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วคือแบบเหมือนเสียงแตกแบบสุดๆอะบางคนก็บอกว่ามะม่วงบางคนก็บอกว่าทุเรียนอะไรเงี้ยแต่แน่ๆคือถ้าให้พูดถึงแบบราชาผลไม้ของไทยอะแบบไทยที่เดียวนะก็คือทุเรียนนี่แหละแล้วก็มะม่วงเนี่ยจะเป็นราชาผลไม้ของอินเดียแต่คือสำหรับที่อื่นเนี่ย
อืม
ก็ แล้วแต่
อ๋อ
ดุลยพินิจ
อืม
เออ ก็น่าสนใจไปอีกแบบ
อืมทีนี้ก็ย้อนกลับไปที่ความม่วงของมะม่วงก่อนคือที่เราเรียกมะม่วงว่ามะม่วงมาตั้งแต่แรกอะเพราะสีของมะม่วงจากอินเดียถูกไหม
อืม
แต่ว่าในปัจจุบันนี้ในไทยเราอะก็มีมะม่วงบางสายพันธุ์นะที่เป็นสีม่วงจริงๆอย่างเช่นมะม่วงแดงจักรพรรดิคือเป็นมะม่วงที่เกิดจากการผสมเกสรของมะม่วงสองสายพันธุ์ของไต้หวันคือมะม่วงไอ้เหวินกับจีนหวง ซึ่งหน้าตาของมันอาจจะใหญ่กว่ามะม่วงที่เราเคยเห็นกัน แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นสีม่วงเข้ม แบบมะม่วงแบบม่วงของแท้เลยอะ สามารถกินสุกหรือดิบก็ได้ แล้วก็ข้างในก็เป็นสีเดียวกับมะม่วงปกติ แต่ว่ามีแค่เปลือกเป็นสีม่วง แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงอีกด้วย ที่เป็นสีม่วงแบบตะโกนมาก
ม่วงตะโกนจริงคือแบบนี่นี่ลองแบบ
ม่วงตะโกนจริง
search ตามที่พลอยบอกแล้วคือเออโคตรม่วง
อ๋อเออ
แต่มองผ่านๆมันเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะเหมือนหัวปีอะ
จริง
เรารู้สึกว่าเหมือนมันเผาญี่ปุ่น
เออ เหมือนทุกอย่างแล้วตอนนี้
<chuckles>
เออแต่แบบ
ที่ไม่ใช่มะม่วงอะ
แต่แต่คือแบบสาบานจริงว่าเคยเห็นแบบเคยเห็นอันเนี้ยเป็นครั้งแรก
จริงเหรอ
ใช่แบบว่าไม่เคยแบบเห็นแบบเรียวม่วงขนาดเนี้ย
อ่
เออใช่
เออ
า
ใช่เหมือนกัน
ใช่ก็เลยแบบโหเจ๋งว่ะ
เอาจริงคือเราเคยเห็นมาก่อนเว้ย แต่ว่าไม่เคยกิน ก็เลยแบบสงสัยกันว่า หืม มันจะต้องดีขนาดไหนถึงเขาแบบผสมเกสรกันให้ออกมาเป็นสิ่งเนี้ย
เออแต่ว่าก็เคยแบบเห็นแค่เหมือนมันขายแบบทั่วไปแต่น่าจะเป็นแบบปอกแล้วอะเออที่แบบเอ้ยนี่น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้อะไรเนี้ยแต่แบบไม่เคยเห็นแบบว่าภายนอกมันจะม่วงขนาดนี้ใช่
อืม มีความเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมทุกคน
จริงๆเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกที่วีวันพูดมาก็แบบคือปกติเวลาเราถามเวลาเรา discuss กันอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเฉลยเดี๋ยวจะมาบอกอะไรเงี้ยแต่คือพอสิ่งที่วีวันพูดมามันคือแบบมันคือความ
เออ ใช่ ใช่
มันคือเฉลยแล้วอะ
จริงอ่ะเออ
เฮ้ย
<laughs> เราทำอะไรไม่ถูกเลยอะจริง
เฮ้ยไม่แต่ตอนเนี้ยตอนแรกไม่คิดว่าจริงเลยไงเพราะว่าแบบว่าเฮ้ยบ้าเปล่ามะม่วงม่วง <laughs>
อืม เออใช่ด้วยความที่ด้วยด้วยความที่เราไม่เคยเห็นด้วยมั้งเออ
ใช่ใช่
อืมอืม
มันก็เลยแบบเออก็เออตอบไปก่อนแล้วกันเอาฮาซะหน่อยสรุปเอาจริงเฉย <chuckles>
เออ เออ เออใช่ตื่นเต้นมากเวอร์
อืม
โอเค เรื่องของมะม่วง อี พี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะคะ
ก็ไปต่อกันเลยดีกว่ากับ อี พี ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะคะกับ
ใช่แล้ว
เรื่องผักและผลไม้เอ้ยและเรื่องพืช
พืช <chuckles>
นะคะก็สามารถติดตามรายการ Wonderfool นะคะได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะทางช่อง Salmon Podcast ได้เลยแล้วก็ไปติดตามตอนต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย